โลกวิถีทาง ที่เต็มไปด้วยความ เปลี่ยนแปลงตลอดจน เป็นพลเมืองที่เคารพและยอมรับความแตกต่าง และความหลากหลายในทุกมิติ มีความคิดและจิตใจที่เปิดกว้างรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น อันเป็นพื้นฐานในการสร้างสังคมแห่งประชาธิปไตยที่เข้มแข็งและเป็นพลังในการพัฒนาสังคม และขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ เหนือสิ่งอื่นใด เป็นผู้ที่ธำรงไว้และนำอัตลักษณ์ความเป็นไทยสู่สากล เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2567 ผมขออวยพรให้เด็กและเยาวชนไทยทุกคน ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่แข็งแรงสมบูรณ์ เพื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพเพียบพร้อมไปด้วยความสุขและความมั่นคงในการดำรงชีวิต เพื่อร่วมกันสร้างสรรค์สังคมไทยให้เจริญก้าวหน้าต่อไป ลงชื่อ นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี
ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น